มาขบวนสองแปดครับ ต้นทาง น้ำตกครับปลายทางธนบุรี ครับเครื่องกั้นลงแล้ว
ต้อมครับมาแล้วครับ
ครับเรารู้จัก Alsthom ครับ กำลังออกมานะมอเตอร์ไซค์ยังไป เครื่องกั้นก็จะลงแล้วก็จะเฉียดนะโลนิก ครับ เครื่องกั้นครับลงแล้ว
ต้อมนะตอนนี้วิ่งมาแล้ว
ดูเครื่องกันครับว่าเครื่องอะไร จะเป็นรถจักรเดิมครับ
ต้อมนะ
มาแล้วครับ เครื่องเดิม ซี ซี หนึ่งหนึ่ง
ต้มนะเครื่องเดิม
เร่งมาช้าๆนะครับ ซี ซี หนึ่งหนึ่งครับ ครับพอสอครับ เครื่องกั้นก็ขึ้น